สวัสดีครับวันนี้เช้าวันอาทิตย์นะครับ เราก็มาดูทุเรียนกันนะครับผมอันนี้ทุเรียนก็ได้1อาทิตย์แล้วนะครับผม ตอนนี้ก็ปลูกใส่เข่ง นะครับก็ต้น ก็กำลัง จะ ออกยอดครับตอนนี้ก็มียอดออกหน่อยๆนะครับ เป็นทุเรียนมูซังคิงนะครับผม ตอนนี้ก็เป็นช่วงเช้านะครับผม ก็จะมาดูยอด ก็รอแตกใบอ่อนนะครับผม นี่ก็ได้1อาทิตย์แล้ว เป็นการปลูกทุเรียน ในต้นอ่อนนะครับผม ต้นเล็กๆแล้วเราก็มาเพาะชำกล้าก่อน ให้ยอดมันแตกก่อน เนี่ยครับผม เราก็จะได้เพิ่มความสูงของต้นทุเรียนด้วยนะครับผม ตอนนี้เราก็รอมัน แตกยอดออกมานะครับผม ก็ เป็น ต้นพันธุ์ทุเรียน มูซังคิงนะครับเขาบอกว่ารสชาติอร่อยมาก แต่ตากล้องก็ยังไม่ได้ชิมนะครับผม เขาบอกว่า มันอร่อยจริงๆคิมมี่ <laughs> ครับผม แล้วก็ เพาะ ชำมา1อาทิตย์แล้วนะครับผม ก็มาดูการเจริญเติบโตของต้นทุเรียนนะครับผม เพราะว่า รอให้แตกยอดนะครับผม ช่วงนี้ก็ ให้เขาพักฟื้นด้วยนะครับผม พักฟื้นเพื่อจะให้แตกยอด แล้วก็ให้รากมันเดินดีๆนะครับผมเราถึงจะเอาไปลงหลุมนะครับ ที่ อำเภอตากฟ้านะครับผม วันนี้เราก็มี10ต้นนะครับผม เดี๋ยวเช้านี้เราจะมารดน้ำสักหน่อยนะครับเพราะเมื่อคืนก็มีฝนลงมาแต่ไม่หนักนะครับ ฝนลงมาเบาๆแต่ช่วงนี้ก็เป็นช่วง ฤดูฝนด้วย เดี๋ยวเรา เพาะไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตให้ ชมนะครับผมว่า พันธุ์ทุเรียนมูซังคิงจะ โตขนาดไหนนะครับผม รอติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ